อ้าวสำหรับใครที่หากระบะรุ่นนี้อยู่นะ กระบะสำหรับพวกที่กระบะไปชนจนตูดยุบตูดแบนเอ้าหากระบะมาอยู่สีก็ทำให้ใหม่ สติกเกอร์ก็เนี่ยตรงรุ่น Z Edition ตอนเดียว ตามท้องตลาดขาย 25,000เดี๋ยวราคาบอกท้ายคลิปว่าราคาเท่าไหร่พาไปชมของแถมมันก่อนว่ามีอะไรบ้าง เอ้า ของแถมก็มีฝาท้ายให้ สลักให้ ไฟท้ายฟรีข้างหนึ่ง <laughs> ฟรีข้างเดียวนะท่านผู้ชมนะ อีกข้างหนึ่งไปหาเอง ฝั่งซ้ายไม่มี มีเฉพาะฝั่งขวา แม็กไลเนอร์นี่ให้ฟรี แม็กไลเนอร์ตามสภาพนะ ถ้าอยากได้แม็กก็ไปซื้อใส่เอาเอง นี่ ราคา ถ้าเป็นของใหม่บอกไปเลยรุ่นนี้ 25,000แต่เราขายที่นี่แถมแม็กไลเนอร์แถมฝาท้าย เอาไปเลยในราคา 18,000 18,000เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันสวยขนาดไหน นี่นะครับ อันนี้โครงมันนะ ติดตั้งได้เลยไปซื้อใส่คันเดียว ส่วนมากเขาจะขายเป็นคู่นะพวกนี้นะนี่สุดยอดเนี่ยเดิมๆไปติดตั้งได้เลยนะ อันนี้ราคานี้ไม่ได้ติดตั้งให้นะ ไปติดเอาเองนะครับเดี๋ยวจะให้ทางร้านติดให้ก็ได้ เดี๋ยวคุยกันกับทางร้านก็ได้นะ ก็ถ้าคุยถูกคอเขาอาจจะติดตั้งให้ฟรีนะเดี๋ยวไปคุยกันนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะว่าเบอร์โทรอะไรนะครับ ติดต่อกับ ทางพี่เจ้าของร้านโดยตรงได้เลยนะครับ ราคา 18,000นะ ซื้อเนี่ย 25,000นะรุ่นนี้นะ โอเค อันนี้แปะไว้ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ โอเคแต่คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ